มายาทำอะไรคะลูก
ระบายสี
ตอนนี้มายากำลังระบายสีอะไร
ระบายสีหมี
หมี อันนี้อะไรของหมีคะลูก
จมูกของหมี
จมูกของหมี จมูกหมีสีอะไร
สีชมพู
เก่งมากลูก อ่า โอเค หมีกี่ตัวเนี่ย
สองตัว
โอ้โห สีชมพูทั้งสองตัวเลย ถึง ถึง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อ่า อะไรต่อดี
สีเขียว
สีเขียว สีเขียวจะทาตรงไหนคะ
ตรงตรงนี้
อ่า เอ้ย นั่นมันหูนี่ เอ้ย ไม่ใช่มือปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นั่นหู
หู
แล้วสีไม่ออกทำไมอ่ะ
เออ สีจะหมดแล้ว อ่ะ เปลี่ยนสีอื่นก็ได้ลูก โอ้โห ตอนนี้มาริยาทาหูหมีสีอะไรคะลูก
สีเขียว
สีเขียว แล้วตอนนี้หนูกำลังจะทาอะไรจ๊ะ
ตาคิ้วสีชมพ
เออคิ้วก็สีชมพูเหมือนกันเลย
ู
เหมือนกับจมูกเลยใช่ไหม จมูกก็สีชมพู คิ้วก็สีชมพู
เหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันเลย
ระบายกันไหม
ทำอะไรนะ
ระบายสองคน
อ๋อ ให้ป้าระบายด้วยใช่ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ เอามา อันนี้สีอะไร สีเขียว สีเขียวทาอะไรเดีย
ตรงนี้
เหรอ อ้า ผ้า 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 ผ้าเนาะ ผ้าพันคอสีเขียว นี่ เราต้องพยายามระบายสีให้อยู่ในกรอบนะลูก นี่ เห็นไหม อ่ะ โอเค มาริยาจ๋า
จ๋า
มาริยาอ่านดูอาอะไรบ้าง
ดูอาไม่เดือ
อ่า ดูอาก่อนกินข้าวอ่านว่ายังไง
อืออา
อัลลอฮุมมะบาริกลานา
อินานาฟีวาระซักกะนะวากีราอาซาปนะวิอิลาฮิราปะนีรอฮี
เก่งมาก แล้วดูอาก่อนนอนละลูก
อือ
บิสมีกัลลอฮ์
ภูมิอางูตัวอาจาฉันนอนหลับและตื่นนอนไว้พระนามของอัลลอฮ์
เก่งมาก
ผู้ซึ่ง ให้เราเป็นและให้เราได้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เฮ้ยตอนนี้มารยากำลังทาสีอะไรอยู่ลูก
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน ตอนนี้เป็นสีอะไรอุ๊ยมีหลายสีจังเลยเขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ยหลายสีแบบเนี้ย
สีสายรุ้ง
โอ้โห เป็นหมีที่มีสีสายรุ้งเลยเหรอลูก
โอ้ย เจ็บ
เจ็บเลย
โดนเก้าอี้เลย
เออเก้าอี้เลย อ่ะทาต่อเลยระบายต่อ
นี่กว่า
อ่าเมื่อกี้มายาทาสีอะไรอะลูก
สีขาว
สีขาวมันออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออกแล้ว ก็มันเป็นสีขาวไงลูก
สีขาวมันออกนิดหน่อย
อ่า เอาสีอะไรต่อ
ทำไมมันเหมือนสีกับอันไหนอ่ะ
เหมือนกันไง อันนั้นเป็นสีเทียนอันใหญ่ อันนี้เป็นสีเทียนอันเล็ก
โอ๊ย